ว่าจะไปจับป่าให้สาบอกไงที่เหนือ
กำลังสวัสดีล่างนะเออสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
บอกว่าอยู่หลังบ้านพุ่น
หลังบ้านไหนหลังบ้านไหนวะ
ดีหลังบ้านหลังพี่หลัง
หลังพี่ไหนกูก็บ่หัวหลังบ้านเพิ่นกูเห็นป่าอยู่ไส
ว่านไปสู่ป่าที่
เออ
เออสู่ป่าไหนมาเป็น
เขาบ่เข้าใจกันว่าไปบอกหมอลำว่าเอามันไงสื่อสารกูเขาฮู้เรื่องแน่บ่น่ะ
เอาปลาเอาปลาที่
เออเจ้าป่าละมาใช่แล้วบ่น่ะเพราะหามึงบ่นะกูคิดว่าอยู่เรื่อยน่ะ
ปลาหลังบ้านนะครับ ผมจะล้างน้ำบ่อปลาพอดีพี่น้องครับวันนี้ก็เลยว่าสิจับปลาตัวนี้ไปย่างให้พวกเรากินนะครับ
เออ พอยังหาว่าสาใด
ปลาเค็งที่ผมเลี้ยงไว้ตั้งพุ่นละพี่น้องสามสี่เดือนนั่นแหละ
กูก็ไม่สาแต่บ่มีสานะสะดอก
ย่างใส่บุญมื้อนี้สิบสามแล้วมื้อสิบสี่ซื้อกองบุญสิบห้าห่อข้าว้ต้มสิบหกเป็นหมอลำครับ
โอ ยผมบอกว่าผมบ่เข้าใจว่าเนาะเอิ้นไปวันมาจับป่า
<laughs> แบกถังบักไงดิ
เออทำไงเลยดี
<laughs> คนไปคนไปซื้อสารวางไหนก็
เออว่าไปพยายามมาจับป่าพะนะ
<laughs> จับปลาอยู่หลังบ้านคอย
เอาหลังบ้านเอาหลังบ้านเรายังมีสายอยู่ตีกูก็คือได้หมอลำเอา
ดีสา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้หำบอกไปเอาถังกูไปเอาถังมันเอา
ถังสองสองพันลิตรปุ่นเหรอ
เออบ่ว่าป่าอยู่ไสก็บ่บอกว่า
อันนี้ไปย่างเลย สองสามโลนี่ล่ะให้พวกเรากินกับข้าวเที่ยงนี่ไหม
สื่อสารน่ะสื่อสารบ่เข้าใจเนาะ
เอานะมารอเบื้องตอนน้ำแห้งแล้วพี่น้องตัวมันจะงามขนาดไหนครับ
โอ้
เลือกตัวสวยๆไปย่างกินพวกเรากินใส่กองบุญ
สื่อสารกันบ่
นี่ครับ จับไปแล้วว่าจะจับไฟเพิ่นไม่ได้ใช้ เออจับไปวันสักสี่ห้าโลนี่นะครับ อันนี้จงไว้ไปกินสงกรานต์พี่น้องไว้ไปกินสงกรานต์ เปิดน้ำใส่แล้ว พอได้กินพี่น้องไว้ได้ สามเดือนสี่เดือนบ่ ต้นเติบแล้วล่ะ ตัวใหญ่แน่ตัวน้อยแน่ค่ากันไปนะครับ แต่ว่าจับไปแล้วเดี๋ยวผมจะนำไปท้ายเบิ้งดูคนลุงออกคนลุงขึ้นออกไปแล้ว คนลุงขึ้นออกไปแล้ว เออเข้าเข้าเข้าไปเข้าไปจับระวังมันบินออกเด้อบินออกทั้งทางอ่ะ ลานมากเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะนำไปไทย อ่าที่อยู่ข้างนอก เออ จับแพงแค่นอกบัดเนี่ย <laughs> โอ้เสียงไก่ยังไงเขาจับแพงแค่ <laughs> อ่าน นี่ครับ ปลาเข็ง คัดตาพวกโตตรงๆมากินนะครับ ทั้งสามสี่โลคือห้าโลผมว่านี่หลายเติบนะครับ มันนี่ไง เนี่ยตัวใหญ่ฝากกัน
ก็ปลาเข็งเนาะนั่น
ไข่ไข่ มันท่านได้พ่อใหญ่ผมนั่นหรอก
ปลาปลาหมอเทศบ่
เออ ตัวละ บาทห้าสิบ คือว่าปล่อยเนี่ยสิมันจะไข่ดิพี่น้อง ไข่สุดโต แล้วพ่อกินพ่อย่าง เราจะเตรียมมักเกียย่างกินกับข้าวเที่ยง พี่น้องกำลังโฮมกันนะครับ วันนี้วันที่สิบสามก็คือ เราก็เตรียมกับข้าวกับน้ำแล้ว มื้อ อื่นเขาก็สิ ไปซื้อกองบุญพี่น้อง เริ่มยากแล้วมื้ออื่นซื้อกองบุญ มื้อฮื้อห่อข้าวต้ม นะครับผมสิพาไปเบิ่ง ด้านนอกผู้เฒ่า โอเค
ต่อไปมาใส่หวานเจี๊ยบ
หน้าที่ใครหน้าที่มัน นี่กล้วย กล้วย สุกแล้วตอนนี้ผมท้ายรอบแรกมันว่านสุก ไม่สุกแล้วนะครับผมเตรียม อันนี้เป็นสีขาวไว้นะครับผม เป็นข้าวเหนียว แล้วก็หนึ่งใส่กล่องบุญ นี่ อ่านี่ก็ ใบตองเขาจะไปห่อข้าวต้มห่อนี่แหละพี่น้อง ห่อข้าวต้มวันที่สิบห้านะครับผม โอ้ ทีมงานลอตเตอรี่ก็หลาย ไปตามหาคนเหรอ ไปยัง โอ้เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วมันไปมันไปเฮ็ดมังไอ้ปู่สังเวียนไก่ให้ซื้อ กล้วยที่เขาห่อใส่ตัวบุญพี่น้อง มารอบนี้สุกแล้วนะครับผม สุกแล้ว มีกล้วยมี มะพร้าว ฝั่งนี้ก็ตัดตอง ฝั่งนี้ก็เตรียมตองห่อข้าวต้มนะครับ อันนี้ซอเล็ก <laughs> เออ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหม่องพระเทศพี่น้อง นี่หม่องพระเทศ หม่องพระเทศกล้วย อันไหนบ่ทันสุกเขาก็บ่ทันเอาออกพี่น้องนี่เห็นบ่ อันนี้กล้วยหอมทอง อันไหนบ่ทันสุก สุกแล้วเขาจะเปิดไว้จังซี่นะครับผม อันนี้มาด เตรียมพระเทศอันนี้สีเขาอีกแล้วมั้งนี่ สีข้าวนะครับ การงานบุญ อันนี้ข้าวข้าว อันนี้ กล้วย หอยเต็ม มะพร้าว ผ้าอันนี้ผ้าไปสี ผ้าไปสีผ้าเบิดทันเลย ผ้าซอยกันข้าวเดียว เตรียมอาหารเที่ยง มาให้ผู้เฒ่า ที่เพิ่นมาซอยมาหยังนะพี่น้อง มีมื้อนี้เมนูตอนเที่ยงก็จะเป็นย่างปลาเข็ง ย่างปลาเข็งแล้วก็ ย่างปลาเข็งตำบักหุ่ง ป่นส้มผักมันว่า อาหารอีสานบ้านเฮาอันนี้กองบุญพี่น้องเตรียมเตียงกองบุญจะเขาซื้อวันที่สิบสี่มื้ออื่นแล้วเขาก็จะมาขึ้นกองบุญตรงนี้ ใส่หม้องนี้เป็นรูปเป็นหยังของเรานะครับ บรรยากาศ แล้วมื้อนี้อากาศดีวันนี้อากาศดี บ่ร้อนนะครับ ไม่ร้อน อันนี้เครื่องปรุงมันวะเนี่ย
เออเครื่องปรุงปลาแดก
มีไหมอย่างเนี้ย
มีปลาแดก
บ่นี่ไหมอันเนี้ย
มีตะไคร้
มีตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียม
แล้วก็หอมแดงแล้วกระเทียม
อืม
นี่กำลังจะใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศ ต้องต้องขัวก่อนเนาะ
คั่วแล้วก็เอาใส่
จ้า
โอ้เราก็ใส่อันนี้มันบ่
เออ
ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งเด้อ
นี่นี่อันตำแล้ว
ให้เบิ่งให้เบิ่ง นี่
อันนี้ตำเครื่องแล้วนะแต่บ้านไม่ใส่ปลาร้า
ปลาแดก โอ้ของแซ่บอีสาน ปลาร้า แล้วพ่อปลาแดกใส่นี่ติบัดนี้
เออ มาเอาผงเอาหยังใส่อีกกันด้วยบัดเนี่ย
เออ อ๋อ ปลาร้าทรงเครื่อง
อืม
ทำเองกินเองพี่น้อง อันนี้อันนี้เขาฟักแล้วเขาตำมันบ่
อันนี้ตำตำเคียงพุ่นน่ะปลาแดกฟักอ่ะงุ้มยุบน่ะ
คือตำเลย โอ้โอ้อันนี้อันนี้ตำเครื่องซื้อดิ
เอออันนั้นเคียงมัน
อ๋อปลาแดกฟักก็สิ
ปลาแดกฟักเงยนั่นคืนนั่นนั่นเงยพระธาตุนั่นเออ
โอ้นี่บ่ โอ้นี่ปลาแดก เราจะผสมกันใส่ใส่เครื่องตัวนั้น
ปลาเข็งมาหันอยู่ใส่นาง
อันนี้ในบ่ในถังน่ะในถังน่ะ
บ่ทันมีคนเฮ็ดซ้ำ
โอ้ยเขาเห็ดกินกับเที่ยงอันนี้มันกำลังสิบโมงกว่านึง เขาที่ย่างใส่เที่ยง เตรียมย่างอันนี้ทำไว้ก่อน ย่างปลาเข็งตำบักหุ่งปลาแดกบองสมผัก สมผักเขาก็เฮ็ดแล้วกินทีมงานแม่ครัว อันนี้ สมผักแป้น เฮ็ดกินแบบอีสานบ้านเฮาเลี้ยง แม่ครัวเพิ่นที่มาซอยเฮาซอยงานนะ นี่ อันนี้สมผัก กาด เฮ็ดเมื่อวานนี่พี่น้องกินได้แล้วมื้อนี้ หมักไว้กินได้แล้วมื้อนี้นะครับ ผักมีสี่ใบก็เริ่มซื้อมาแล้วปลาแดกซีลาซื้อมาหมดแล้วเตรียมการเตรียมบุญนะครับ
เป็นหยัง
จับ เอาปลาแดกมาใส่กันดิ
เอาใส่เบิ้ง
นี่ตักตัวนี้ไปใส่กัน
ใส่เบิ้งส่วนผสม ปลาร้าสับ
ตำปลาร้า
อืม ดีดี
ตำแล้วติน่ะ
โอ้ปลาแดกเขาสับตั้งดีเลยครับ
ปลาทำแล้วค่ะ
เออ
โอ้เครื่องแกงหลายเหือดเลยเนาะ
หลายสันเขาใส่เกียงหลายก็แซ่บ
สูตรใดเนี่ย
สูตรแม่น้อยนี่แหละ
สูตรบ้านจิงน้อยติ
สูตรแม่น้อย
สูตรแม่น้อยนี่แหละใครอยากได้สั่งเลยนะครับผม เออ กระปุกละห้าสิบบาท
แม่น้อยแม่แตง
นะครับผม แม่น้อยแม่แตง เออปลาร้า
ของเทพของสรวจเจ้าไทยเพิ่นเบิ่ง
เฮ้ยให้เบิ่งเห็นเราจะใส่หูให้หูให้เห็นเราจะใส่ลงไป
เอาใส่จะเป็นหยังใส่ความ
ให้มันล้นหมดเลย มันหน่อยอยู่
หน่อย
ถ้าแม่นดองย้ายภาพมีห่อหนึ่งห่อสิบบาท
มีไงหอยก็ใส่หลายคือกันสีมาแซ่บก็ใส่
อืม
แม่นอยู่เป็นหนึ่งผมเสียผมเห็นแล้ว
อีกสีมาแซ่บก็ใส่อีกแล้วใส่
เอาปากกามาใส่สิคะ
แล้วต้องใส่พริกหลายด้วยนะเผ็ด
สามเปียกอ่ะ
หน้าขามเปียกมาใส่สิยายน้อย
เนี่ยยายน้อยนั่น
ใส่อีกคือเก่าแต่บ่แซ่บมันก็ใส่อีก
เออเขาก็ชิมไปเรื่อยๆ
ยังซ้ำได้ขาหมูพี่น้องเพราะเขาขาหมูขา
อ๋อว่าได้ตาม
ตำ
หยังเขาก็สิขาผู้ใดวัน
ภาษาน้อยเขาแบ่ง
ว่าห้าสิบบาท
ที่สิบห้าพี่น้องอันนี้เขาก็มีหยังเขาก็มาโฮมกันกินก่อนผู้เพิ่นมา
มาเมียกะ เออ ภาษาน้อยเขา
บ่เสียบลองเบิ่ง
ซอยการซอยงาน
แบ่งมาเมีย
บ่
เขานะครับ
กะ
มื้ออื่นก็สิมีกับข้าวตลาดตัวไปตลาดอ่ะ
เออ
ปลาร้าบองแม่แตงแม่น้อย
เออสั่งได้นะครับผมกระปุกละห้าสิบ
ใคร
ได้สั่งได้
บาทสองกระปุกยี่สิบห้าบาทกันเลยทีเดียว
เขาลงเพจด้วยนะเขาลงอันนั้นด้วยนะจับยานางไปกิน
ไม่ยังละจ้าง
เออ
โอ้ยยายนั่นยายนั่น
เจ้าออกกระโดดแล้วปฏิเจ้าออกกระโดดแล้ว ย่างหนีไปยังเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เขาเขาส่งออกทั่วประเทศแล้วบัดนี้
ว่าเพิ่นย่างนี้ว่าเพิ่นจะไม่ได้ออกมา
เออ ให้คนดูให้คนดูทั่วประเทศนะครับผมปลาร้าบองครับผมสั่งได้เด้อหลังจากบุญนี่ถ้าเราบังง้อมก่อนน่ะ
ปลาร้าบองแม่แตงแม่น้อย
ยายจะสิสลบก้อนละ
ย่านจะสลบ
เออ
บัดเตีย
ก่อนนะนะเจ๊
สวัสดีแล้วบุญก็สิบเจ็ดสิบแปดพอดีพี่น้องบุญสิบหกอ่ะสิบเจ็ดสิบแปดก็จะเมียนของเมียนหงังดูเขาทาด
นั่นละก่อนนะเนาะ
ใครสนใจติดต่อแม่แตง
เออ
แม่น
แม่น้อย
สามสามหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์
แม่ เออ เอาขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ